เรียนท่าน ผู้อำนวยการชิสรามณีรัตน์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวาณิชบำรุงคณะครูแล้วก็ สวัสดีนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่น่ารักทุกคน 21 กันยายนของทุกปีเป็นวันสันติภาพโลก เพราะฉะนั้นองค์กร นะครับหน่วยงานหรือโรงเรียน บนโลกใบนี้ จะทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวันสันติภาพโลกวันและในโอกาสนี้นะครับท่านประธานในพิธีก็คือท่านผู้อำนวยการชิสรามณีรัตน์นะครับจะได้ทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของคณะผู้บริหารในการอ่านสารนะครับสันติภาพของประธานมูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากลแห่งประเทศไทย
สารสันติภาพ พลเอกเทิดศักดิ์ มารม ประธานมูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากลประเทศไทย เนื่องในวันสันติภาพสากลประจำปี 2568 21 กันยายนของทุกปี องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันสันติภาพสากล International Day of Peace เพื่อให้ประชาชนของทุกประเทศทั่วโลกได้ร่วมกันรำลึกและรณรงค์ให้เกิดความตระหนักถึงสันติภาพและสันติสุขในการอยู่ร่วมกันของสังคม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สาธารณชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสันติสุขและสันติภาพ ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน สังคม ประเทศชาติและโลก ในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ปัญหาการเหยียดสีผิว เชื้อชาติ วัฒนธรรม และปัญหาการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ
ครับและเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการท่านประธานในพิธีนะครับได้อ่านสารสันติภาพของเลขาธิการองค์การสหประชาชาติมิสเตอร์อันโตนิโอ กูเตเรสครับขอเรียนเชิญครับ
คำขวัญของปีนี้คือ ลงมือทำทันที ลงมือทำตอนนี้เพื่อโลกที่สงบสุข สันติภาพรอไม่ได้ และสันติภาพเริ่มต้นที่ตัวเราทุกคน เราทุกคนมีพลังที่จะช่วยหยุดยั้งการใช้ความรุนแรง นายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติ
นะครับ ให้ความ สงบสุขสันติภาพเกิดขึ้นกับครอบครัวแล้วก็สังคมแล้วก็ประเทศชาติและโลกใบนี้ เริ่มยืนสงบนิ่งครับจับเวลา1 นาทีครับ